สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวหัวไชเท้านะครับหรือผักกาดหวานที่เราได้ทำคลิปกันมาตั้งแต่เตรียมดิน ตั้งแต่หยอดตั้งแต่ดูแลกันมานะครับ 40 กว่าวันนะครับ วันนี้ก็ได้กำหนดเก็บผลผลิตถอนส่งโรงงานแล้วนะครับ อายุเก็บเกี่ยววันนี้48 วันนะครับ 48 49 วันหัวก็กำลังดีนะครับ 2 หัวโล 3 หัวโลนะครับ ผักปีนี้ไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าอากาศไม่ได้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็น้ำค้างไม่ค่อยมี ก็เลยทำให้ น้ำค้างไม่ค่อยลงหัวนะครับ แต่ก็ที่เราได้ลงกันไว้ก็มี ยิงน้ำนะครับ ยิงน้ำสปริงเกอร์ช่วย ก็เลย พอได้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้ยิงน้ำน่าจะหนักกว่านี้นะครับ
4 คน ไม่รู้แปลงนู้นต้องไปดูแปลงนู้น
บางหัวที่ใหญ่ไปมันก็จะมีระเบิดแบบแตกบ้างมันก็มีนะครับ
นี่หนู
อัด ปุ๋ยไปมากจัดก็จะทำให้หัวระเบิดได้นะครับ
ได้ 2 เข่ง
ก็อะไรก็ต้องพอดีนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป นี่ก็เดินไล่แจกบัตรแขกไปด้วย ไม่มีเวลาถ่ายให้ได้ดูเลยครับเพราะว่าคนงานค่อนข้างน้อยนะครับ
โปรผักให้ผมด้วยนะ
เจ้าของไร่ ผมต้องเป็นคนแจกบัตรด้วยนะครับ บางทีก็ต้องขับรถตักบ้างนะครับ ต้องอยู่กับแขกตลอดนะครับ
ตรงนี้ได้ตัวยัง
ช่วงนี้
กี่ใบ6
ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แปลงนี้เสร็จแล้ว ถ่ายวินาทีสุดท้ายเลยก้นไร่ 27 ไร่แปลงนี้นะครับ ได้ไป100 กว่าตันนะครับ
ตรงไหน8อ่ะ 7อ่ะ 1 2 3 4
นี่เป็นบัตรนะครับ
5 6
บัตรทำใหม่นะครับ
7
เคลือบ กันน้ำ รุ่นที่แล้วบัตรไม่ค่อยดี เปียกน้ำเปียกอะไรไปก็
โปะผักให้ผมหน่อย
ทำใหม่นะครับ แก้ตัว
ผักโปะให้ผมหน่อย
กล้องค่อนข้างจะ
ไม่เต็มก็ให้
ไม่นิ่งเลย
เพราะไม่มีให้ถอนแล้ว
เพราะว่าไม่มีไม้นะครับ ถือโทรศัพท์เพียวๆ แล้วก็เดินดูแขกด้วย นี่ครับ บัตรก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับ บัตรผักกาดไร่เพชรภาคภูมินะครับ ก็คือชื่อผมเองนะครับ
โปะผักให้ผมด้วยครับ อันนี้ของใครอ่ะหนึ่งเข่ง
ปีนี้เข่งละ10 บาทนะครับ
โปะผัก
ทำผักนี่ก็เหมือนกระจายรายได้ให้กับ
นี่กี่เข่ง เอาโปะผักเลย
คนที่ไม่มีงานทำได้นะเพราะว่า
นะครับ
ช่วงนี้ก็คนงานก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีงานกันนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
กี่เข่ง สอง
ทำผักกาดก็เหมือนว่าได้ช่วยคนที่
สาม เข่งผม
ตกงานได้มีงานในช่วงระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า
โน่นนะแปลงลุงเหรียญนะ
การทำผักนี่ต้องใช้คนอย่างเดียวนะครับช่วงเก็บเกี่ยวไม่มีรถเครื่องจักรอะไรมาช่วยได้นะครับเพราะว่าต้องถอนไล่หัวหักยอดทิ้งเอาแต่หัวนะครับ
ฮะ ขอเข่งอะไรอะ
หักใส่ตะกร้าละ10 บาทคนยกใส่รถตักอีกคนละ700
ตรงนี้มีมิกไหมแน่เข่งอะ
บาทต่อวันนะครับ คนขับรถตักก็ได้ตันละ100 บาท
โปะผักให้ผมด้วย
แล้วก็ค่ารถ10 ล้อวิ่งไปโรงงานอีก
ใบนึงของเราใบนึง
500 ถึง
จานนนกี่ใบ
500-600 นะครับแล้วแต่
เดินมาเอาดิครับ
ช่วงนี้ผม
นะโปะเลยโปะเลย
ไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่หลังจากเสร็จงานนี้
ไอ้ตรงนั้นนะโปะยางของใครนะ
เสียงไม่ค่อยมีก็เลย ไม่ได้ลงหลายวันเลยเพิ่งจะลงได้เพิ่งจะ
จะเอาเงินหรือจะเอาบัตร
มีเวลาได้มาอัดคลิปลงนะครับก็ขออภัยทุกท่านไว้ด้วยครับที่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปช่วงนี้เลย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เรียกผมเลยให้ผมเดินไปเดินมากันนะ
เสียงไม่ค่อยจะดีตอนนี้ก็ยังไม่หายแล้วยัง
กี่ใบสามนะ
มีน้ำมูกฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ
โปะเลยโปะเลย
ยังคอยติดตามคอยดูกันมาตลอด
ได้
โอเคนะจ๊ะ
กี่ใบอ่ะ
อ้าว
กี่ใบอ่ะ
สามป่ะ อนุโลม
ตรงนู้นตั้งแต่เข่งนู้นแล้วนะ
รายได้ทั้งหมด
สอง
ถ้ายังไม่หักยอดยังไม่หักทุนนะครับ
สาม
โอเค
โอเค
ได้ไป 160 ตันกลมๆนะครับตีกลมๆไปก็
ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโปะผักเลย
ตันละ 2,700 นะครับ
ครับผม
คุยคิดแล้วเป็นเงิน 400,000 กว่าบาทนะครับ
เรียบร้อยครับส่งงาน
410,000 420,000 นะครับ หักค่าแขก
ไม่มีเวลาได้ถ่ายเลย
ค่าเข่งนะครับ ค่าเข่ง ค่า รถตักค่า10 ล้อนะครับผมจะดีดให้คร่าวๆ
อยู่เคลียร์ตังค์ก่อนนะ
ค่าเข่งอยู่ประมาณ100,000 ค่าเข่งปีนี้ค่อนข้างสูงนะครับเข่งละ10 บาทประมาณ 10,000 เข่งนะครับรถ5พ่วง ตีไปพ่วงละ 2,500 นะครับ100,000นะครับแล้วก็ค่าตักอีก16,000 ถึง 17,000 นะครับตันละ100
อะไร เอ็งก็ไปดิ
ค่าตักก็อยู่ประมาณ100 ถึง 110 บาทนะครับแล้วก็เป็นค่ารถพ่วงนะครับวิ่งไปส่งโรงงานก็อยู่ตันละประมาณ500
หมดแล้ว ถ้าไม่หมดเขาเดินมาแล้ว
ถึง 550 นะครับแล้วแต่ บางเจ้านะครับผมก็ได้ประหยัดต้นทุนเหลือตันละ500นะครับก็ชี้กันก็ วิ่งค้าขายกันอยู่ประจำนะครับ ก็ตีไป 80,000 นะครับ ค่า10 ล้อนะครับหักแล้วก็ ต้นทุนตี ประมาณ 200,000 นะครับค่าเข่ง ค่าแขกค่าอะไรทั้งหมดนะครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจะไปลง YouTube
200,000 กว่า ครับก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาเช็คบิลเก็บตังค์นะครับ เราก็มีหน้าที่ คอยนับบัตรแล้วก็ให้ จ่ายเป็นเงินสดนะครับ1 บาท 1 10 1 1เข่งนะครับเข่งละ10 บาท ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม